อิพิมาร์เบิ้ลนะครับนะเป็นไม้ที่สวยมากนะครับนะเมื่อก่อนนี่ซื้อขายกันนะฮะใบหนึ่งเป็นหมื่นเลยนะครับ ปัจจุบันก็ยังเล่นหากันอยู่นะฮะเป็นไม้นิยมอีกอ่าชนิดหนึ่งเลยนะสำหรับอิพิมาร์เบิ้ลก็เป็นไม้ที่ไม้เลื้อยนะฮะเขาจะเกาะขึ้นนะตามเสา นะครับ ก็ ด่างสวยๆนะด่างสวยๆนะแบบนี้สำหรับต้นนี้นะฮะเป็นต้นแม่พันธุ์นะฮะเราเลี้ยงไว้โชว์ที่หน้าร้านนะครับ ที่หน้าสวนหน้าร้านนะฮะถ้าท่านใดสนใจอยากได้ไปปลูกไปเลี้ยงนะฮะที่สวนเรามีจำหน่ายนะฮะมีต้นที่ตัดชำไว้อยู่นะฮะราคาไม่แพงนะฮะราคาหลักร้อยนะฮะส่วนท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดเราก็สามารถจะส่งให้ได้ทางไปรษณีย์นะครับนะฮะถ้าอยากได้ก็โทรมาได้เลย ศูนย์ แปด แปด เจ็ด แปด เก้า สี่ เก้า ห้า หก หรือทักไลน์มานะฮะ th เจ็ด แปด เก้า สี่ ห้า หก นะฮะหรือจะทักมาทาง Facebook ก็ได้นะครับ Facebook ธงชัย บุรีรัมย์นะฮะมีหลายช่องทางให้ติดต่อนะครับนะฮะหรือหากท่านใดอยู่ใกล้ๆนะมาชมต้นจริงที่สวนเราได้เลยนะครับนะฮะหรือถ้าอยู่ในเมืองบุรีรัมย์นะฮะสนใจนะฮะเราก็นัดรับได้นะครับนัดรับได้นะฮะอิพิมาร์เบิ้ลสวยๆนะครับหน้าปลูกหน้าเลี้ยงนะฮะเป็นไม้แต่งไม้ประดับเอาไปดับอ่าประดับร้านประดับอ่าออฟฟิศที่ทำงานนะฮะโอ้โหสุดสวยนะฮะนี่ดู นะนี่คือต้นตัวอย่างนะฮะต้นโชว์นะฮะแม่พันธุ์สวยๆนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวลงให้ดูเรื่อยๆ สวัสดีครับ